ดร.ได้พูดถึงอันแรกคือแอมเวย์ก่อน นะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย นะฮะประสบความสำเร็จด้วยตอนนั้นที่ผมทำเนี่ยผมยังเป็นนักศึกษาปริญญาโทอยู่เลย นะครับ ด้วยฝันที่มันแตกต่างจากเพื่อน เพื่อนที่อยู่ในรุ่นเดียวกัน เนี่ยที่เพื่อนเพื่อนฝันว่าทำไปแล้วเรียนหนังสือแล้วจบไปแล้วก็ไปฮะก็ไปทำงานใช่ไหมฮะไต่เต้าการทำงานไปใช้ชีวิตไปสักวันหนึ่งก็คงจะได้เป็นระดับหัวหน้าเป็นผู้จัดการเป็นอะไรก็ว่ากันไป แต่ฝันของผมวันนั้นคือผมมองเลยว่า เราอยากจะมีชีวิตแบบไหน ถ้าเราอยากเป็นคนที่ร่ำรวยอ่ะถ้าเรามัวไปทำงานแบบนั้นรวยไหมฮะ ไม่รวยครับ สมัยก่อนเงินเดือนสตาร์ท 15,000 อย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ วันนี้รุ่นพี่ นะครับรุ่นใหม่ๆที่จบไปปริญญาตรีก็ยังสตาร์ทอยู่แค่ไปฮะแค่ไม่กี่แค่หลัก 20,000 30,000 เหมือนเดิม นะฮะ ผมดูจากรุ่นพี่ที่จบไปนานๆแล้ว ผมเรียนมหาลัยมหิดลคณะวิทยาศาสตร์ ผมเห็นทุกคนก็ยังต้องไปฮะ ต้องไปทำงานทุกวันแล้วก็ไปฮะต้องใช้จ่ายอย่าง อะไรฮะอย่างระมัดระวังอ่ะนะฮะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง อยากจะได้อะไรก็ต้องไปฮะค่อยๆเก็บสะสมเก็บสะสม จนกว่าไปฮะ จนกว่าจะมีความพร้อม ถึงจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการที่ผมต้องการเพราะผมว่าคนรวยอ่ะเขาคิดยังไงเขาทำอะไรเขาถึงได้รวยอ๋อเขาต้องทำธุรกิจส่วนตัว เพราะฉะนั้นตั้งแต่เรียนหนังสือปุ๊บผมมองแล้วเราต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเท่านั้น เพราะฉะนั้นหลายๆคนนะครับเนี่ย ในสังคมนี้ในระบบทุนนิยมเราก็อยู่ในสังคมแบบทุนนิยมทุนนิยมที่ปลูกฝัง นะครับ ว่า เรียนหนังสือให้เก่งๆนะ สอบให้ติดมหาลัยดีๆนะ แล้วก็ไปหางานทำบริษัทใช่ไหมที่มันมั่นคงนั่นคือสิ่งที่เราถูกปลูกฝัง นะครับ อยู่ในระบบนี้ แทบจะไม่มีใครบอกเลยว่า พยายามจะศึกหา สิ่งที่ตัวเองชอบนะสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันคือโอกาสแล้วพยายามสร้างมันให้เป็นธุรกิจของตัวเองไม่มีสอนแบบนี้เลย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในสังคมเราจึงผลิตคน เพื่อเข้าไปสู่ระบบทุนนิยม คนรวยก็คือรวยเอารวยเอา นะครับคนรากหญ้าคนจนก็จนลงไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่เรากำลังอยู่ แต่วันนั้น30กว่าปีที่แล้วผมมองว่า ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขมีอิสรภาพเราต้องเป็นเจ้าของกิจการเท่านั้น วันนั้นผมก็เริ่มมองหาที่จะทำเจ้าของกิจการแล้วก็มีโอกาสได้เจอธุรกิจ MLM นะครับจากการชักชวนของรุ่นพี่เข้าไปนั่งฟัง พอฟังเสร็จปุ๊บเห็นแผนธุรกิจวงมาบอกโอ้โห มองเห็นแสงสว่างเลยว่าโหเราเจอแล้วสิ่งที่มันสุดยอดมากมันไม่มีธุรกิจไหนที่มัน จะง่ายหรือวิเศษเท่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลย ถ้าไปทำธุรกิจอื่นเนี่ยต้องมีเงินเป็นแสนเป็นล้านถึงจะสามารถจะลงทุนทำกิจการได้แต่ธุรกิจ MLM เนี่ยมันลงทุนด้วยเงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองก็สามารถที่จะมีธุรกิจของตัวเองได้วันนั้นผมก็เลยกระโดดเข้าไป แล้วก็ศึกษาแล้วก็ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมไม่เคยเป็นลูกจ้างใครเลย นะครับแล้วก็อยู่ในธุรกิจนี้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนค้นพบ นะครับสิ่งที่เป็นความลับ ที่คนทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยถูกปกปิดมาโดยตลอด หลายคนจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไม คนที่มาทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ย มีคนสำเร็จไม่ถึง 5% แต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเยอะไหมครับ เยอะมาก 90% นั่นคือสิ่งที่เราเอง นะครับ เห็นตัวเลข แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วไม่มีใครบอกด้วย นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมสงสัย เพราะว่าตอนที่ผมทำธุรกิจ นะครับในยุคแรกๆผมสำเร็จ ตัวเลขนี้มันก็ปรากฏเช่นเดียวกันว่ามี downline ที่ประสบความสำเร็จไม่ถึง 5% อีก 95% ไม่สำเร็จบางคนหมดเนื้อหมดตัวบางคนบ้านแตกสาแหรกขาดด้วยซ้ำมีสำเร็จไม่ถึง 5% ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมคิดนะครับแล้วก็ สงสัยมาโดยตลอดจนกระทั่ง